อดีตรักต่างค่ายก้มขอโอกาสจีบอีกครั้ง ชีวิตที่รัสเซียฐิสา วริฏฐิสา เคลียร์สถานะพระเอกช่อง7แท้จริงเป็นมากกว่าเพื่อนทำเอาหลายคนแปลกใจที่นักแสดงหนุ่มปั้นจันปรมะอิมมโนไทย พร้อมกับมีข่าวว่าตามจีบนางเอกสาวต่างค่ายฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมมหิศรอยู่ คนเลยยิ่งสงสัยและคาดเดาว่านางเอกสาวอาจจะเป็นมือที่3หรือเปล่า ผมไม่อยากจะพูดอะไรมาก ฐิสาเป็นนักแสดงที่ไม่มีข่าวเสียหายเลย ผมเองก็ไม่อยากไปเป็นส่วนหนึ่งให้เขาด่างพร้อย ผมก็กลัวในจุดนี้ วันนั้นผมเจอน้องจริงๆ แล้วผมก็ขอถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ ปกติผมเจอนักแสดงผู้หญิงเยอะ แต่ผมไม่ได้ลง ผมปลื้ม จีบเขาไหม เขาเป็นผู้หญิงในสเปคที่ผมชอบ หลังจากนี้เดินหน้าจีบเต็มที่ ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น ถ้ามีจังหวะ ถามว่ามีไลน์คุยกันไหม ผมไม่ได้คุยเลย ไม่มีไลน์ครับ ไหลรูปอย่างเดียว ไม่กล้าขอใครครับ ถ้าขอก็ต้องขอจากน้องเอง รู้ใช่ไหมว่าน้องเขาก็โสด ผมทราบครับว่าน้องโสด ผมก็ดูข่าว ได้ดูที่เขาสัมภาษณ์น้องบอกว่าไม่ได้ปิดโอกาสใช่ไหม ก็หวังว่าน้องจะไม่ปิดโอกาสพี่ครับ ยิ้ม และทางด้านฐิสา วริฏฐิสา พร้อมเปิดใจเรื่องความรักที่ไม่เคยคิดโสด แค่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ต้องยกให้เป็นนางเอกฮอตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้สำหรับฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมมหิศรที่มีผลงานละครต่อเนื่องหน้าจอ และสามารถเรียกคะแนนความนิยมจากแฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกแฟนๆเชียร์หนักสำหรับคู่จิ้นฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมมหิศรกับมิกทองระยะที่หลายคนลุ้นอยากให้เป็นคู่จริง เพราะพักหลังทั้งคู่ยิ่งดูสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ล่าสุดมีโอกาสเจอตัวฐิสา งานนี้เจ้าตัวก็เผยถึงสถานะกับมิก คนนั้นเขาเพื่อนเพื่อนที่แบบสนิทมาก สนิทจนสบายใจที่จะทำงานด้วยกัน ไปไหนด้วยกัน บ้านก็อยู่หมู่บ้านเดียวกัน อยู่ใกล้กัน ก็เห็นบ้างมีคนเชียร์ อย่างตอนนี้เราถ่ายละครร่วมกันอยู่ด้วย คนที่เขาเชียร์อยู่แล้ว เขาก็เลยอาจจะมองว่าน่ารัก แต่ด้วยการทำงานหรือด้วยความสนิทของเรา หนูก็มองว่ามันเป็นความสบายใจ